ทุกคนผึ้ง เช้าวันใหม่แล้วนะคะ วันนี้แฟนเขาอยากจะมาขุดตะไคร้แยกไปปลูกนะคะ ก็ฝึกฝีมือกันไปอย่างที่บอกอะค่ะว่า เวลาเราปฏิบัติจริงแล้วเนี่ยมันจะมีอุปสรรคอะไรบ้างนะคะ ก็ลองฝึกฝีมือไปค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ อะไรคือเหลือน้อยแล้ว
มันเหลือแค่สามกอเองอะกอแค่เนี้ย
ก็ดูข้างในนี่ดีเยอะแยะเลยเนี่ย
ไม่ใช่หอม
แล้วดูยังไงว่าเป็นตะไคร้หอม
จะใช้หอมมัน เด็ดแล้วมันจะมีกลิ่นอะ
ไหนเราดมกลิ่นหน่อย
เนี่ยกลิ่นยา
อืม
เอออะไรนะซอฟเฟลอะกลิ่นเดียวกับซอฟเฟลอะ
อ๋อโอเค กำลังแยกกอตะไคร้หอมนะคะ ธรรมชาติของตะไคร้เขาจะไม่ชอบน้ำขังนะคะ ต้องยกโคกให้เขานิดนึง ชอบน้ำระบายดีนะคะ ค่ะ ไม่งั้นรากก็จะเน่า แล้วก็ <laughs> อีกหนึ่งเดือนเรามาถามแม่ดูนะคะว่า ตะไคร้ขยายไปเยอะไหม ตรงนี้จะเป็นกล้วยเล็บมือนางนะคะ ได้พันธุ์มาจากบ้านแพ้วสมุทรสาครค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแยกหน่อปลูกกันอีกนะคะ โอเคสรุป ยกเลิกการแยกหน่อกล้วยนะคะ เพราะว่ามือยังเจ็บอยู่ ทุกวันนี้นะคะก็พ่อก็รับจ้างนะคะทำนาแล้วก็ บริเวณนี้ก็สามารถทำประโยชน์ได้นะคะ เพราะว่าเจ้าของที่เขาใจดีก็คือให้ให้ทำกินได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ เราก็อยากจะหาที่สักแปลงหนึ่งให้กับพ่อนะคะ อาจจะไม่มากไม่มาย เอาตามกำลังที่เราไหวนะคะ เพราะว่าเราอยู่อำเภอเมือง นะคะ ห่างจากตัวเมืองประมาณสิบกิโล เพราะฉะนั้นที่ที่เนี่ยจะแพงกันมากเลยค่ะ ขอแค่ไร่นึงอ่ะ เอาไว้ทำกิน ก่อนณตอนนี้นะคะ แล้วก็ อนาคตจะยังไงก็เดี๋ยวก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ตอนนี้ก็คือยังหาที่ไม่ได้นะคะ ทุกคนผึ้ง นี่ค่ะไม่ต้องซื้อเลย
เนี่ยก็จะมาดูว่ากล้วยที่เราปลูกไว้วันนั้นเนี่ยประมาณสองวันสามวันแล้วเนี่ยการปลูกกล้วยเวลาแยกหน่อมาแล้วอ่ะ จะต้องตัดให้มันเหลือความยาวแค่ประมาณแปดสิบเซนหรือห้าสิบเซน แล้วเวลาตัดต้องตัดเป็นแนวเฉียงน้ำยางมันก็จะไหลแนวเฉียงออกมา ตัว ตัวหน่อกล้วยเนี่ยตัวไส้แกนมันเนี่ยมันก็จะงอกได้เร็วขึ้น กล้วยเนี่ยประมาณเดือนสองเดือนก็น่าจะแตกใบได้แล้ว มีแมงบ้งด้วย
เอาแล้วอันนี้ทำไมไม่ตัดอ่ะ
อันนี้หน่อเล็กเราก็เลยไม่ตัด
อ๋อ จ้า สองตัวค่ะ พี่แพทตียุงให้หน่อย ขออโหสิกรรม ตายปะเนี่ย คงคงจะคงจะให้มือกันอย่างนี้เนาะ ให้มือกันดิ้นเนาะ แล้วก็มันก็บินไปเอง